สดีครับ วันนี้มาอยู่กับ MITSUBISHI SPACEWAGON ตัวสุดท้ายโฉมสุดท้ายของรุ่นนี้เลยนะครับ ปี สองพันสิบ สองพันสิบ ธันวาจะ สิบเอ็ด อีกแล้วจะ สิบเอ็ด อยู่แล้ว เพราะว่าตัวเนี้ยตัวสุดท้ายมีถึงปี สองพันสิบเอ็ด แต่ตัวนี้ สองพันสิบ ธันวา ก็ใกล้เคียงจะ สิบเอ็ด ตัวสุดท้ายอ่ะ ก็เขาขายกันอยู่ไม่รู้เท่าไหร่ แต่รู้ว่าเขาขายอยู่เท่าไหร่ แต่เราขายถูกกว่านิดหน่อยแล้วกัน ขายถูกมากน่าเกลียด จะขายถูกมากก็น่าเกลียด เอาเปรียบชาวบ้านเขาเกินไป มันจะเสื่อมเสียนะฮะ ก็เราขอขายราคาแบบ <coughs> ไม่แรง ไม่เท่าเขา ถูกกว่าเขาก็ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เพราะตัวนี้เป็นปี สองพันสิบ นะฮะ แล้วก็อีกอย่างคือเนี้ยบมาก ไฟหน้าเนี้ยบเนี้ยบ สปอตไลท์เนี้ยบเนี้ยบ ตะแกรงเนี้ยบเนี้ยบ นะฮะ อันนี้เก่าๆเดิมๆนะฮะ แผงแอร์เก่าๆเดิมๆผมบอกว่าไม่เคยชนเลยนะฮะ เครื่องยนต์นิ่งๆ น็อตฝาเดิมๆแห้งๆนะฮะ ฝาเดิมๆแห้งๆ เครื่องนิ่งๆ สตาร์ทอยู่นะ นี่สตาร์ทอยู่นะ เครื่องเงียบกริบนะครับ สุขภาพดีมาก คันนี้บอกเลยว่าสุขภาพดีนะฮะ เบ้าโช้คนี่เดิมๆ เบ้าโช้คนี่เดิมๆ น็อตนี่เดิมๆ น็อตนี่เดิมๆ ไม่ขยับ ไม่ขยับ <coughs> น็อตนี่ไม่ขยับนะฮะ <coughs> น็อตแก้มนี่ไม่ขยับ เราขายรถสุขภาพดีเราก็ขอขายแพงหน่อย ไม่แพงหรอก สองแสนกว่าบาท เจ็ดที่นั่ง เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เบนซินนะฮะ เจ็ดที่นั่ง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบ จัดได้ หก ปีก็ผ่อน สี่พันห้าร้อย บาท โอ้ย เจ็ดที่นั่งอย่างนี้ผ่อน สี่พันห้าร้อย นะ โอ้ย ก็ล้อเลอะเรียบร้อยนะฮะ สีบรอนซ์เงินสะอาดสะอาดใสๆ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวสะอาดสะอาดไม่โทรมนะฮะ โครเมียมแบบก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ภายในสะอาดสด ลายไม้สดนะฮะ ลายไม้สด เฮ้ยสวยมาก ตัวนี้ปีสุดท้ายนี่โอ้ยผมเคยขาย สองเก้าเก้า นะ ผมเคยขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ สดสดนะฮะ สดสดกันทีเดียวเชียว สดสดกันทีเดียวเชียวนะฮะ ภายในนี่เดิมๆ สะอาดสะอาด สะอาดสะอาดเดิมๆ เบาะนี่สะอาดสะอาดเดิมๆ นะฮะ พวกนี้คีนสะอาดสะอาดเดิมๆ เดี๋ยวต้องให้ลูกน้องนั่นใหม่ กล้องถอยมีนะฮะ ต้องถอยมีให้แล้วนะครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ Airbag เอ บี เอส เบาะหนังสะอาดสะอาด หลังคาสะอาดสะอาด ไม่มีฝุ่นครับ รถผมทุกคันไม่มีฝุ่น ผมบอกได้เลย ไม่มีฝุ่นดูภายใน กริบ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  ดูหลังเบาะกริบกริบคันนี้กริบมาก สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าไม่แพง กริบมาก กริบมาก โอ้ยคันนี้ มาถึงนี่จบ จบทุกคนหนีไม่ออก เพราะว่าสด สองแสนกว่าบาท ผ่อน สี่พันห้าร้อย เจ็ดที่นั่งผ่อน สี่พันห้าร้อย บาท จะบ้า นะฮะ สี่พันห้าร้อย บาท ภายนงภายในนี่กริบกริบ กริบกริบ SpaceWagon สองจุดสี่ เบนซิน ปี สองพันสิบ เซ็นเซอร์ถอยมีหมด กระจกเดิม ล้อเดิม ภายในสะอาดกริบกริบ ผ่อน สี่พันห้าร้อย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ขอขายราคานี้นะฮะ อย่าแสนเก้าเก้าเลย แสนเก้าเก้านี่เสียของเลย คันนี้แบบสวยมาก สวยสดงดงามมาก สวยสดงดงามมาก ไปดูรอบๆคัน ปี สองพันสิบ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ เบนซินดูไฟดิ กริบกริบ กริบอย่างนี้ โอ้ย น้องๆป้ายแดงแล้ว ผมว่า นี่น้องๆป้ายแดงแล้ว สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบ สองจุดสี่ เบนซินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องทักนะฮะผมทำไม่ได้ ติดแบ็คลิสต์จัดไม่ได้นะครับ ซื้อสดลดให้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถูกที่สุดในตลาด ปี สองพันสิบ นี่ถูกที่สุดในตลาดเลยราคานี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ไฟท้ายนี่สวยๆเลยนะ รูปทรงนี่ สองแสนสอง นะ รถรูปร่างแบบนี้ สองแสนสอง นะ โอ้โห สวยขนาดนี้ สวยขนาดนี้คุณจะ ไม่เอาเหรอครับ คุณจะไม่เอาเหรอครับ